ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ทีมงานจิตอาสานะครับ ก็ นำข้าวสารอาหารแห้ง หรือเครื่องอุปโภคบริโภคนะครับ ไปมอบให้กับพี่น้อง คนพิการคนด้อยโอกาสอยู่ในช่วงของโควิด -19 นะครับ หลายท่านก็ ส่งทางแชททางไลน์เข้ามานะครับ ว่าตอนนี้ลำบากมากนะครับ อาหารการกินนะครับไม่มีนะครับ และโดยเฉพาะคนจนคนที่ยากจนเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะออกไปจับจ่ายซื้อของได้ เพราะว่าไม่มีเงินหรือก็ปัจจัยนะครับ วันนี้เรามี 15 ชุดนะครับ นะ15 ชุดที่จะไปมอบให้ และก็ไม่ใช่เฉพาะคนพิการที่อยู่ในโครงการแล้วครับ วันนี้เรา นะฮะเราได้ผู้ใหญ่ใจดีนะครับ ซึ่งบริจาคเงินมาให้ 10,000 บาทนะครับ ก็จะมาซื้อนะฮะไม่ว่าจะเป็นข้าวสารน้ำมันน้ำปลาสิ่งที่จำเป็นนะครับ ก็ไปมอบให้ก่อนนะครับ เป็นการประทังนะครับ ประทังชีวิตให้อยู่รอดก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยมาต่อสู้กับ โควิด -19 นะครับ วันนี้สมองท้องนะครับต้องอยู่ก่อนนะครับ ฉะนั้นถ้าเราไม่มีสมองไม่มีกำลังที่จะไปต่อสู้นะครับ อยู่ไม่ได้นะครับ ฉะนั้นวันนี้ฝากวอนไปถึงผู้ใหญ่ใจดีคนใจบุญนะครับ เดี๋ยวร่วมกันนะครับ มาช่วยกันนะครับ โดยเฉพาะเรื่องของเครื่องอุปโภคบริโภคสิ่งจำเป็นนะครับ โดยเฉพาะเรื่องของข้าวสารอาหารแห้งนะครับ ก็มาบริจาคร่วมกันได้ครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับ วันเสาร์และวันอาทิตย์ เราก็จะแจกนะครับ เดินสายแจกอีกนะครับในจังหวัดอ่างทองนะครับ เข้าใจว่า 100 กว่าชุดครับ ขอบคุณมากครับ